สวัสดีค่ะวันนี้น้องปิงจะมาเที่ยวสวนสัตว์ไนท์ซาฟารี แล้วก็จะมาเจอ ก็ไปซื้อบัตร
มาดูแผนที่กันก่อนนะปิ๊ง ตอนนี้เราอยู่ไหนอ่ะ
นั่งรถทั้งหมดสองโซนนะคะลูกค้าขา
ป๊อปคอร์น
อืมป๊อปคอร์น
จะสั่งขนมปังครับ นมฮอกไกโดครับ เยี่ยม
อืม ไหน
ตัวใหญ่ กินตัวเล็กตัวนู้นได้เลย
โอ้โอ้ใช่ใช่มีตัวเล็กด้วย
ตัวอะไรอ่ะ กิ้งก่าเหรอ กิ้งก่า
อุ้ยมันดอกแคบเหรอตัวนั้นอ่ะ
อุ้ยเจอหางดำแล้ว หางดำ
ไม่นะมาหาเรา
ไหน ไหน
นั่นไง แม่แต่ตัวนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่เข้ามาหาเราอ่ะ
เป็ด เป็นอะไร
น้องเต่าจ๋า
จำได้ไหมจระเข้
กลัว ห้ามห้ามลงไปรู้แล้ว
ตรงนั้นก็มี
โอ้มีเยอะเหมือนกัน
ไอ้ที่
อุ้ยเอยเอย
มันก็มีปลาในในบ่อด้วย
ตรงนี้เป็น
ตก
ตรงนี้เป็นเสือ
ปลาในบ่อด้วย
ตรงนี้เป็นเสือ
น้ำปิงมาดูน้องเสือแล้ว
มันมีปลาในบ่อจระเข้ด้วย
น้ำปิงมาดูเสือแล้ว เสือโคร่งเหรอ
แม่มันมีปลา
โอ้ย
จระเข้นอนอาบแดด
จิ๋วจิ๋ว
เพราะมันก็มีปลาด้วย ถ้าหนูเห็นมันตัวมันกระดิกกระดิก
จระเข้อีกแล้ว
แล้วทำไมมันมันนอนอยู่
ยุ่ง
อุ้ยอันนี้ตัวผู้
สวยจัง
อันนี้ตัวผู้
มีน้องฟลามิงโก้ด้วยฟลามิงโก้คอมันโค้งใช่ไหม
ใช่มันเป็นเหมือนนกฟลามิงโก้
เฮ้ย
มันเป็นสีชมพูอ่อนๆ แล้วมันก็มีสี
อุ้ยพออันนี้เป็นพ่อ
มันก็เพิ่มไปเรื่อยๆ
ต่อไปเราจะไปที่ไหน
นั่นไงเจอหมีแล้ว
นั่นไง
ฉันเจอหมีแล้วจ้าเธอ
เราก็ได้ อันนี้แมวอะไรเหรอจ๊ะนี่ไงลองน้องคนดัง น้ำปิงพี่เสือ
ไหนอ๋อหลับอยู่ กลางวันเขาหลับ
อันนั้นอะไร คาปิบาร่าคาปิบาร่าคาปิบาร่าคาปิบา
เขาบอกว่ามันกินได้ด้วยแต่เขาไม่กิน
ปีบาร่า
คาปิบาร่าอยู่ในประเทศไหน กดตรงนี้ได้ด้วย
แล้วเขาจะทำอะไรครับเขาจะบรรยายใช่ไหม
โอ้อะไรอ่ะ มันหากินตอนกลางคืน สวัสดีคือตัวอะไร คือตัวอะไร
คืออีเห็น
Once a day that I would pray
ชื่อว่าอีเห็น
I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great.
ใช่ไหมลูก
ยังไม่เห็น
นั่นไงเห็นไหม นอนอยู่ตรงเนี้ย
โอ้ยเสือจากัวใช่ไหม นอนพิงแดดแบบสบายสบาย เพราะว่ามันมีน้ำตกไง
เย็นสบาย
เสือจากัวมีไหน อันเนี้ย อันนี้ก็เป็น
ลิงกระรอก
กระรอก อันนี้เป็นสัตว์ร้ายไหมครับ
ไหมครับ อะไรอยู่ครับ
เรือรถรางครับ
สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีครับนั่งรถชมสัตว์ในโซนแรกครับสวรรณาซาฟารีที่มีจุดอยู่บนลำตัวเป็นกวางชิกะจากญี่ปุ่นนะครับ แล้วมีเขาเฉพาะตัวผู้ฮะแยกเพศง่ายๆเลย ตัวผู้ผลัดเขาทุกปีปีละหนึ่งครั้งผลัดเขาเขาหลุดไปทั้งแท่งเลยนะครับหลุดไปทั้งดุนเลย Don't kill them and protect them from the predator. And now we come here ตัวเล็กมากความยาวแค่สองเซนเองตัวเท่าตัวเท่าลูกหนูอะไรเงี้ยตัวเท่าปลายนิ้วก้อยเหรอแม่ตั้งท้องแค่เดือนเดียว สามสิบสาม วันคลอดออกมาลูกก็ต้องมาอยู่ในกระเป๋าแม่อีกแปดเดือนให้มันตั้งท้องหนึ่งรอบนี่แหละครับ นกตัวใหญ่ที่เราเห็นเป็นนกอีมูนะครับนกที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลกครับรองจากนกกระจอกเทศ บินไม่ได้นะปีกเล็กมากที่ห้อยมาตรงหน้าขาของมันคือปีกของมันเท่าฝ่ามือคนเราเอง Human right because they cannot ไว้หลังอานสีขาวเลยนะ ก็ดูโซนมันสะอาดมากไม่มีส Some people call Lura. You can see the many time in documentary description. นี่ครับ เกิดมาวันแรกสูงทุกเดือนเดือนละหลายนิ้วด้วย ตัวที่สูงที่สุดในโลก ห้า เมตร เจ็ดสิบ เซนนะอยู่ที่สวนสัตว์ในออสเตรเลียชายมันเจ้าค้อนทองค้อนทองนี่ประมาณ ยี่สิบสามแล้ว
ค้อนเงินค้อนทอง
แก่มากเลยครับ ถ้าไปแล้วสนุก้
โอ
มากๆนะครับ
น้ำลายยืด
ไอ้กิจกรรมนี้มาลายเยอะสวยถือได้ตลอดทั้งทาง
แม่สมัยก่อนเคยทำจิต
You see, right, the giraffe in the real nature, see that they survive together with giraffe.
ครับ
The keep on charge about seventy-two kilometer per hour. คอกัดที่แกมา ถัดมาครับ สัตว์ที่เขาสวยที่สุดในไนท์ทรีนี่คือเจ้ากูดูอันหนึ่งครับ แต่เป็นพวกเป็นพวกกวางเขาทำมาจากเลือดของมันเองเขาเลยไม่เลี้ยงปล่อยแบบนี้ได้ ควายบ้านเราด้วยควายอีแป้นทางนี้ชูงวงบายบายเร็วเย็บ
อ่า
นี่ยิ้มปากจูหน่อย <laughs> ฉลาดนะครับ ฉลาดนะครับช้างฉลาดมากครับสมองเขาเทียบคนเราประมาณเด็กหกขวบครับฝึกได้สบายๆเลย เซลล์สมองเยอะคนเราสองแสนล้านเซลล์เลยครับสมองเล็ก
เดินสองชั้น
ใช่ เก่งจังเลยเนาะ
โซนที่สองนะคะโซนนี้ชื่อ Predator Prowl นะคะส่วนมากก็อาจจะเป็นพวกสัตว์นักล่าค่ะ
ว้าวน้ำปิง
แต่จะมีพวกสัตว์กินพืชปะปนด้วยนะคะอ่าสำหรับการเข้าชมในครั้งไฮยีน่าเลยจุดก็ตัวก็จะโตกว่าตัวผู้เจ้าตัวนี้นะคะชื่อว่าเลชเวแดงค่ะ ตาเขาหวานมากเลยขนตายาวๆนะจมูกเป็นรูปหัวใจสีดำทุกตัวนะมีเขานั้นเฉพาะตัวผู้เท่านั้นนะคะอ่าเจ้า Man female hunt
โต
เจ้า หมีดำดำ
hunt and will hunt in team about two lion depending on the size of the prey.
โอ้ยหลับละ
After the successful hunt, the female will bring the prey to eat with the male and the young lion. Uh, the male lion can sleep for up to twenty hours a day and lay four hoursนะคะเขาจะแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนเรียบันดิสอิสเตเลีย อินโดนีเซีย แล้วก็นิวกินีนะคะอ่าเห็นตัวเล็กๆแบบนี้ก็ไม่ใช่เป็นลูกหมีค่ะ โตเต็มวัยกันแล้วนะคะไทยแลนด์อ่าตอนที่ตัวโตมากที่สุดในประเทศไทยนะคะ เราจะเรียกว่ากวางม้าอีกชื่อหนึ่งก็ได้นะคะ กวางป่าหรือกวางม้านะคะ อ่า右边孟加拉虎睡觉。The right hand side sleeping in the building. The golden tabby tiger the and smearing. พุงหน่อยครับเร็วอันหนึ่งสองสามนี่
โอ้เก่ง
<laughs> บายบาย
เอ้ย
เขาบอกว่าไปเลย
ใส่ชุดเลยอ่าเดิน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 เออเดินเดิน
มากนะคะไม่เป็นไรนะคะ
ฮะ
ร้อนมากเกินไปก็ไปแช่น้ำได้สบายเลยนะคะ
The exit นะคะ แล้วตัวแรกที่ออกมาทางด้านหน้านี่ก็คือลูน่านั่นเองค่ะ การแสดงโชว์ของลูน่านั่นก็คือออร่านั่นก็คือการกระโดดข้ามต่อไม้นะคะ The first one running out from the front is Aura. The first performance of Aura is to Here come Aura and go! Good job! The body with the height of two point five meters. White the on on albino บวกความหล่อเหลาของเรากันอีกสักหน่อยกันเลยนะคะ You so handsome.